ก๋านโพธิสัตว์หันจริงบ่เปลี่ยน แล้วขับไว้ทูลความเลยอยู่วุฒิ จ๋ำเริญสถานขอจอมผู้บ้านป่อโพธิไว้ เจิญบอกปัน เล็งลงต่ำใต้ ด้วยจักขุญาณส่องตักที่นั้นอินตาคุณนาลูกฮัก ลวดไข่บอกฮือตามมี ว่าบัดเดียวนี้ แม่โศกโศกี ได้หนีออกเมืองตีพระสูตรเจ้า อุ้มสุนัขขาว่าเป็นลูกเต้า ออกเวียงวางเขตคายเพราะพระปิตาเจ้ากิ้วโขดหายขับไล่ฮือหนีไป ออกแควนคาย ไปอยู่อาศัย ไก่เวียงวางอุยานสองเท่า ยายกับตาเอาเป็นลูกเต้า ไข่ป่องจี้ส่อง ลงมา แลนายฮืย